โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับตามที่น้องๆเรียกร้องกันมาเลยนะครับสำหรับคลิปใน TikTok นะครับพี่ลงไปตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วนะครับก็คือมีคนดูเยอะเลยนะครับวันนี้พี่ก็เลยมาทำคลิปลง YouTube ด้วยละกันนะครับแล้วก็พี่ขอฝากไว้อีกเรื่องนะครับสำหรับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆนะครับพี่มีกิจกรรมแจกเพชรนะครับในส่วนตอบคำถามในส่วนคลิป short คลิปสั้นนะครับเดี๋ยวพี่จะลงประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่มแล้วกันนะครับคลิปสั้นอาจจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าครบ10,000วิวพี่จะแจกในส่วนเพชรสุ่มเอาในคอมเมนต์เลยนะครับใครอยากได้ไปอย่าลืมไปตอบคำถามแล้วก็คอมเมนต์UID ไปด้วยนะครับผมมาโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมที่ยังติดบั๊กอยู่นะครับผมเป็นกิจกรรม Rampage นะแล้วก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นี่เลยนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 เมื่อวานละนะครับเป็นกิจกรรม Rampage ท้าเล่นรับ skin ฟรีนะครับลงเล่นครบ 5 แมตช์นะครับก็คือจะมีโหมดทั่วไปโหมด 4VC นะครับโหมด 1v1 หมาป่าเดียวได้นะครับครบ 5 เกมได้รับไปเลยแต่ว่าพี่ลงเล่นแล้วมันไม่ขึ้นนะครับใครเป็นบ้างคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับก็คือตอนนี้มันยังบั๊กอยู่นั่นเองนะครับสำหรับ skin มีดตัวนี้นะครับ skin มีดหัวตัดนะครับมันเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 แล้วนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ26นะครับวันนี้วันที่26นะครับกิจกรรมเนี่ยจะหมดวันที่เท่าไหร่27นะเนี่ย27ตี 3:59นะครับผม59 59นาที59วินาทีก็คือตี 4นั่นแหละ นะครับผมเนาะก็คือมันบั๊กอยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวทีมงานน่าจะแก้ให้นะครับในส่วนนี้ก็ต้องรอต่อไปนะครับแล้วก็กิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาถึงเนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ10 โมงจะมีกิจกรรมทำภารกิจเก็บโทเค็นนะครับโทเค็นสายฟ้าตัวนี้นะครับ login นะครับ1ครั้งนะครับ login เข้ามาเนี่ยรับไปเลย1โทเค็นนะครับลงเล่น15 นาทีรับอีก1โทเค็น นะครับสังหาร5 kill รับอีก2โทเค็นนะครับเล่นครึ่งชั่วโมงรับอีก2โทเค็นก็คือได้วันละ6โทเค็นนั่นเองเพื่อจะมาแลกของในส่วนช่องตรงนี้นี่เลยนะครับก็คือแลกตามนี้ก็จะมี skin รถนี่สวยๆเลยดูเอฟเฟกต์เด็ยังสวยเลยนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของ รูปโปรไฟล์รูปพื้นหลังนะแผ่นเสียงนะครับ skin ปืนถาวรนะครับนี่ค่า stat คือความเร็ว reload -1 magazine +1ความแม่นยำ+1นั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีตั๋ว Diamond Royale นะครับตั๋วแลกเปลี่ยนปืนประมาณนี้เลยนะครับจำกัดเวลานั่นเองนะครับคร่าวๆประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่ติดบั๊กแล้วก็สำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วส่วนกิจกรรมอื่นพี่ก็รีวิวไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม top up นะครับใครได้กี่เปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับใครได้ในเกมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ในเว็บเติมเกม นะครับกี่เปอร์เซ็นต์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับเนาะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้เหมือนกันพี่รีวิวไปเมื่อเช้านะครับก็จะเป็นกิจกรรม บัตรเสร็จขั้นสูง Edit Pass นะครับก็คือลดราคา 67% เหลือ 150 เพชรนะครับผมแนะนำซื้อใบเดียวพอนะครับอย่าไปซื้อหลายใบนะมันจะได้แบบโทเค็น FF มานะครับ <laughs> พี่ลองแล้วพี่สาธิตให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะเสียของเสียเพชรฟรีนะครับอย่าไปหาทำนะครับซื้อแบบ 99 อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเสียเพชรฟรีนะครับผมเนาะซื้อใบเดียวพอก็คือจะเลื่อนขั้นให้เลยนะครับพี่ก็เลื่อนขั้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้าใหม่ที่นี่มา เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับตัวละครใหม่เป็นตัวละครANITTA นั่นเองนะครับตอนนี้ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะตอนนี้ยังไม่เข้าเซิร์ฟแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวที่เข้าเซิร์ฟเข้ามาเนี่ยยังไม่ปลดล็อกก็จะมีทางด้านของตัวละครโฮเมอร์นะครับตัวละครโฮเมอร์เนี่ยพี่รีวิวไว้นานแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มาพี่ถาม GM แล้วตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาในส่วนลิงก์ตัวละครหรือเปล่าก็คือจะอัปเดตเข้ามาหลังจากที่เอาตัวละครตัวนี้เข้ามาในเซิร์ฟก่อนนะครับเข้ามาในเซิร์ฟหมายความว่าอะไรเข้ามาก็คือจะเป็นอาจจะเป็นกิจกรรม top up อาจจะแจกก็เป็นไปได้ต้องรอดู GM ว่าจะแจกหรือว่าจะให้เติมนั่นเองนะครับต้องรอดูแต่ส่วนมากจะเป็นกิจกรรม top up นะครับในส่วนตัวละครนะครับตัวละครที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองต้องรอดูนะครับส่วนอีกตัวละครหนึ่งที่พลาดไม่ได้ตอนนี้หลุดเป็นกิจกรรมใหญ่เลยนะครับหลุดเข้ามาในส่วนเซิร์ฟบราซิลมาเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะครับในส่วนตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครตัวนี้เลย ANITTA นั่นเองนะครับพี่อ่านถูกหรือเปล่าวะ <laughs> นะครับนี่ ANITTA นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าทางแบบนี้หลายคนบอกว่าเหมือน หน้าตาเหมือนพี่ไป SPD นะครับผมเนี่ยไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่าคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับเนี่ยนะครับสำหรับตัวละครใหม่นะก็จะเป็นชุดเสือดาวแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับตัวละครนี้มีพิเศษยังไงนะครับให้เรามาดูฝั่งซ้ายมือครับผมนี่ตรงกรอบ skill นะเขาเขียนบอกไว้นะครับว่าช่อง skill พิเศษนะครับช่อง skill พิเศษสามารถติดตั้ง skill ใดๆก็ได้ที่เป็นเจ้าของเฮ้ย หมายความว่าเราจะใส่สกายเลอร์จะใส่โคโน่จะใส่ skill ลิงสกายจะใส่อาโลกก็ได้งั้นดิถ้าเป็นแบบนี้นะครับโอ้ย ก็สะดวกสบายเลยครับแบบเนี้ยโอ้โหสาวๆถูกใจแน่นอนนะครับเหมือนแบบว่าใส่ skill ตัวไหนก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือตัวละครยังไม่ปลดล็อกนะครับยังใส่ไม่ได้นะต้องรอตัวละครปลดล็อกเข้ามาก่อนนั่นเองนะครับประมาณนี้โอ้โหโคตรโกงเลยนะครับแต่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาในส่วนลิงก์ตัวละครหรือเปล่าเพราะว่ามันเขียนไว้ข้างล่างเห็นไหมลิงก์ตัวละครนะครับแล้วก็รับตัวละครก็คือชุดพิเศษเนี่ยชุดเนี้ยเห็นไหมชุดเสือดาวเนี่ยแล้วก็กางเกงเนี่ยนะครับรองเท้าอะไรเงี้ยนะครับต้องซื้อแยกต่างหากนะครับถ้า ตัวละครมาเนี่ยก็คือถ้าเรารับฟรีเนี่ยก็คือจะได้แค่ตัวละครเปล่าๆมา ประมาณไหนอะ
Who wants to go for a run?
ที่ไม่ใส่ ชุดแบบนี้ประมาณนี้นะครับไม่ใส่ชุดอะไรเลยนะครับแต่ว่าชุดเนี่ยต้องซื้อแยกต่างหากนั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมตัวละครตัวนี้มายังไงครับผมก็คือจะมีกิจกรรมตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยตรงเมาส์พี่เนี่ยกดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นหน้าตากิจกรรมแบบนี้เลยนะครับให้เก็บโทเค็นตรงนี้นี่นะครับเล่นครบ10นาทีนะครับนี่มีให้เก็บทุกวันเลยนะครับนี่ก็จะเป็นตั๋วตรงนี้เลยนะครับตอนนี้พี่มีอยู่4ใบนะสามารถแลก ทางด้านของ skin ปืนถาวรนะครับรองเท้าหมีสีม่วงนะครับนี่ย้ำว่าฟรีถาวรเลยนะรองเท้าหมีนะครับแล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์ของตัวละครANITTA ด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับเห็นไหมเต็มเลยนะครับมีหน้ากากด้วยนะครับเป็น skin ปืนด้วยแล้วก็จะมีตัวละครถาวรด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่ตัวละครถาวรตัวละครเช่า3วันนะครับแล้วก็จะมีตัวละครถาวรฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัวละคร ซานินะครับซานินั่นเองนะครับรับไปเลยละกันนะครับนี่ตัวละครถาวรแล้วก็จะมีตั๋ว5ใบนะครับมีชิ้นส่วนความทรงจำสีทองอีก 1,500 นะครับโอ้โหของฟรีเยอะจัดนะครับนี่เลยนะครับประมาณนี้นะสำหรับของฟรีนะครับส่วนแบนเนอร์กิจกรรมเนี่ยก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่แบนเนอร์กิจกรรมตัวละครใหม่นะครับแล้วก็พวกยังไง airdrop พวก skin เครื่องบินก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับแล้วก็พื้นหลังสังเกตพื้นหลังปะเนี่ยเห็นปะเห็นพื้นหลังปะนี่
Let's warm up.
พื้นหลังเปลี่ยน แล้วครับผมนี่โคตรเท่นะครับโคตรเท่เลยโคตรสวยเลยนะครับในส่วนเซิร์ฟบราซิลนะใครอยากเข้ามาดูก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับตัวละครใหม่อัปเดตมาเป็นที่
Let's warm up.
เรียบร้อย
I love feeling the wind in my hair.
นะครับในส่วนตัวละครผู้หญิงนะตัวนี้นะครับเซิร์ฟไทยยังไม่เข้านะครับก็ต้องรอดูว่า จะมาในรูปแบบไหนนะครับจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับสำหรับตัวละครใหม่ตัวผู้หญิงส่วนตัวผู้ชายเหลือแค่ปลดล็อกนะครับเหลือแค่ปลดล็อกเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวละครโฮเมอร์นะครับก็ต้องรอกันได้เลยโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แหละมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ